สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bigger Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความดิบความแรงและความคลาสสิกในตำนานของรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เคยหายไปจากใจสายบิดทั่วโลกนี่คือ Yamaha Vmax 2025รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่ผสมผสานพลังแห่งความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว Yamaha VMAX 2,025ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของสายพันธุ์มสเซิลบที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมหาศาลและเสียงเครื่องยนต์ที่สะกดทุกสายตาตั้งแต่ปี1,985จนถึงวันนี้ VMAX คือสัญ,ญลักษณ์ของอิสรภาพและพลังที่ไร้ขีดจำกัด ในรุ่นปี2025นยี้ายามาฮ่าได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ V4 ขนาด1679ซีซีให้มีการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นระบบหัวฉีดไฟฟ้ารุ่นใหม่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำและทรงพลังในทุกจังหวะของวงการบิดระบบระบายความร้อนแบบลิควิดคูล g ถูกออกแบบใหม่ให้ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสภาวะการขับขี่ที่ร้อนจัดเสียงคำรามของ VMAX 2025ยังคงเป็นเอกลักษณ์เสียงทุ้มหนักแน่นเมื่อคุณเร่งเครื่อง เสมือนเป็นการประกาศถึงพลังและตัวตนของนักขับทุกคนยามาฮ่าได้ใส่ใจรายละเอียดของท่อไอเสียใหม่ที่ช่วยเพิ่มแรงดันไอเสียและลดมลพิษแต่ยังคงเสียงที่เป็นตำนานไว้อย่างสมบูรณ์แบบดีไซน์ภายนอกของ VMAX 2025คือการผสมผสานระหว่างความดุดันและความหรูหราตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเส้นสายโค้งเว้าถูกออกแบบให้สื่อถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน บางโครนหน้าและท้ายใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาและเพิ่มความสปอร์ตขึ้นอีกขั้นไฟหน้าแบบ LED ทรงใหม่พร้อม Daytime Running Light ท,ที่ให้แสงคมชัดทุกสภาพถนนและยังคงดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความเป็น VMAX อย่างแท้จริงหน้าปัดดิจิทัลแบบ TFT ใหม่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องความเร็วเกียร์โหมดการขับขี่และแม้แต่แรงบิดแบบเรียวไทม y a มาฮ่ vmax 2025มาพร้อมระบบเบรก abs และ traction control ที่ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองกับพลังมหาศาลของเครื่องยนต์ได้อย่างแม่นยำโชคอัพหน้าแบบ up side down และโชคหลังจากโอลินให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกโค้งในด้านการขับขี่ vmax 2025ให้ความรู้สึกมั่นใจและเร้าใจในเวลาเดียวกันเมื่อคุณบิดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์ v 4จะตอบสนองอย่างดุดันแรงดึงมหาศาลที่พร้อมพาคุณพุ่งทยานไปข้างหน้าในพริบตา แต่ยังสามารถควบคุมได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะของ Yamaha โหมดการขับขี่มีให้เลือก3แบบสตรีทสปอร์ตและคัสตอมซึ่งสามารถปรับแรงบิดการตอบสนองของคันเร่งและระบบควบคุมการทรงตัวได้ตามสไตล์การขับขี่ของคุณไม่ว่าคุณจะต้องการความนุ่มนวลน